กูได้แล้ว
ผมว่าจัง
งมหัดตัวกันนะ
ขึ้นฮอดเฮ็ดจังได๋
ตัวน้อย
ขึ้นฮอดยังว่า คือนี่มันโดดตาโดดหลาที่เมื่อกี้
โอ้ยมาเอา
ตำเต็มหนากูเลย
ตัวใดน้อยไปคุณลุงใส่เบ็ด
บ่มีตัวน้อยมีตัวใหญ่
โอ้ยป่าเจนาทางนี้พ่อมาหาดอก ถ้าเป็นคาร์บอเล็กนี่นอนเขือกเอาเลยนี่
อันดีเลยเขาบ่หนีดอก
มันอยู่ในป่า
พี่ดะโกทางหลังพี่โกทางหลังพี่
มองไหน
อันทะลุทะละทะละทางหลัง
อย่างมันคือบ่ลงมาทั้ง
เห็นบ่เออฮะเด้ฮะเด้บุบะบุบะอยู่หั่นน่ะยับไปยับไปเออฮะเด้เห็นหัวขลาดอยู่หั่น
แตกลงมาโลดยายแต๋ว
หันแล้วหันแล้ว
พี่ดิ
อยู่ไสเราบ่ลงเนาะบ่มีดอก
หันแล้วอยู่บ่อนหันแล้วเออหันดีได้แล้วหันดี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 กระถินมึงกระถิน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 
ไปใส่เลย
กูละหุ้ยส่งถูกใหญ่น้ำยายหั่น
ยังกองไอ้เล่ว่าอยู่หั่น
อ้ายกูกูกูอีเล่กู
ก็ไปมองกองมั่วไปเลยได้บาทนี่
เอาล็อกหนึ่งมา
อันมึงได้จักตัวน้ำเพิ่นแล้วอัน
ได้หลายตัว
พี่น้ำมองยายเศษพี่
เอากูพี่พี่
ไปทางใดสัตว์
เอากูพี่
เอาไปสองหน่วยยังกัน
อันตัวเพราะว่าเอากระสอบ
เออ
ถือก็เอามาให้ทักกันใช่ไหม
ให้ข่อย
เอากระสอบมา
นอนมันไปให้แม่อยู่นี่
ก็ได้ใส่น้ำกันใช่ไหมเฮ้ย
มันทำงานอยู่นี่
ป้า
ก็ทำอะไรดีดิอ๋อ
แม่นอยู่
เอามาเขาปลาดุกมันปั๊มนี่
ใส่ผู้ละอันนี่แม่เห็นก็เลย
นี้ของมัน
ว่าเอาคู่มาก็ได้
เอาคู่มาให้กันยายเศษยายเนตรครับวันนี้กูเนี่ย
เป็นหม่งเลยอยู่นี่
กูน่ะกูไปแม่เป็นเบ้าอยู่
ปลาดุก
เมื่อค่อยไป
มันปาดหน้าตา
อาบน้ำใหม่ๆ
หมอลำซิ่งสีหน้าเขาได้ไปเลยโอ้ตัวใหญ่เพิ่น
หันเมื่อพักกันงมอยู่ใส่สมอ
ก็นมงมอยู่นี่เลย ทุกคนเอาอยู่นี่เลยแล้วพากันนี่ไปเมื่อ
โยโง่ให้โง่มันเด้ผู้ใดบ่งมบ่ได้เด้
ตายห่าไม่ได้กินยายเตี๋ยวบ่
บ่ได้กินแต่ห้าก็ยา
จะพดอันนี้ออกจากเอวก่อนนะ
กูว่าวแล้ว
กำลังว่าสิไปปลดหันแล้วเดียวนี่
มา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 ใส่โหไปทางไหนกูบอกว่าอย่าเอาลงไปฟ้าวลาย
ว้าวหลายเนาะ
มายายเศษเอามา
มันบ่แห้งเด้นะมันก็เบิ่ง
ยายเศษมา
เขาลงใส่บุ
ค่อยๆเก็บเอาโลดเก็บเอาโลดแล้วเฮงว่าจะไปซื้อคุณ
ไปแล้วไปแล้ว
ปลาไว้มันก็
บ่มีเหรอ
หาดิกูหันอยู่หันตัวหนึ่งหันอีกอันออกเบาะหนึ่งอย่างมองนั่นแหละเออเห็นบ่
ปลาโลดน้อยไปเลย
หาดีสั่งแม่นของกูเด้
โอ้จะมันเตะใส่หัวให้เตะกันไม่เตะได้
ปลาค่ะเนี่ย
ปลาดิ
โอ้ปลาดุกสินะเอาไว้ก็ต้องเอาไหม
อันนี้มันก็ต้องเอาเอาคู่ไปน้ำเนี่ยแม่ก็ต้องถือหัวกันใช่ไหม
ถือมันอยู่ใต้อัน
เอาไม่ทำก็ได้ ว่าเบิดผมเบิดจะแล่น
บ่เวิร์ดเด้
พวกบ่เคยเห็นป่า
โอ้ก็บ่เคยเห็นแล้วให้มันปลาเจนาแบบซี่ก็คือ
บ่เคยมีเนาะ
อ้าวปลาเจน่า
ตัวเฮาบีแข้งนี่เนาะ
เพราะว่าปลาหยังซั่นปลาน้ำโขด
ปลาแต่หน้าหัดโตบ่ง่าย
อันนี้โกเบาะอยู่นี่โกเบาะเบาะเบาะนี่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 
คอยเรามี
นั่นแหละเออเออเออ
ปลาดุกกับเฮียซ่า
อยู่ใต้เฟืองเลย
โอ้สองตัว
ด้ามอาหารถือกระแตหูกันเด้อ ฮันเดตัวหันยายเศษฮันเดฮันเดฮันเดขึ้นขึ้นตัวเฟืองตัวหัน
โอ้เอากันแล้ว ต้นครึ่งหันเฮียซ่า
อุ้ยอันอุปลาตัวเดียวก็บ่ได้เอ้า
บา
เออฮันเดฮันเดฮันเดมาหันตัวน้อยมาให้พ่ออันนั้นตามเบ็ดนะ เดี๋ยวเบิ่งมือเฮานี่ฮันเดฮันเด
น้อยใหญ่ก็เก็บบ่ลูก
เออ
ถามก็บอกเขาจะ
ไข่ขนาดนี้
เขาเจ้าถามก็บอกเขาเจ้าด้วยว่ามางมปลาไปฝากผู้บ่าวหมอลำมาเนี่ย
มาถามเจ้าอยู่นี่ จ้าไม่ได้สนใจเจ้าอยู่ฮะ
เขาบ่ได้มางมปลาคือเจ้าอ๋อ
ก็คือมีแต่ใหญ่โขอะไรเนาะเฮ้ย
เขาบ่ได้มางมปลาคือเจ้าที่ข้างหลังข้างหลัง
ยายอันก็ตัวบักใหญ่บ้านคืนหัน
เหนืออันคนได้ตัวใหญ่
โอ้ย
มันอยู่เฟืองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มีหองเฟืองต้องแม่เหยียบเอานี่หัน บ่ได้งมเหยียบบ่งมเหยียบมันเปียก
นะ
มันยังสิขอนไป
ครูว่ามาปวดมาเบิ่งปลาเนี่ยบ่กล้าลงย่าน
หนีง่ายหันมือใหม่มาเอาอีกนี่
เขียงน้อยก็เอาไปวู้ตามเบ็ด
มากลางน้อยก็เอาเด้อข่อยจะเอาเมื่อใส่อันสา
อุ้ยก็เอาเบิดละปลายังถืองมได้เอาเบิดทุกปลาเอาบ่ได้เออมันลอยล้วน
ข่อยจะไปปล่อยสาข่อย
กูคือมันเฮือน้ำไส้เครื่องหลายๆ
ไอ้ก็ปลาเผาย่างไปจะค่อยย่างไป
เอานั่นออกเลยทั้งมัน
ซื้ออะไรจังหน่อยนะอันก็ได้
พูดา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 ทั้งหลังพูดาเขาลูกเขาลาดอยู่
ยายแต่ให้เบาคักเขาลูกค้า
สวิงเด้ออย่าลืมเด้อโกหันเด้หัวมันโกหัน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 ยายหันเหยียบไปเมื่อกี้นี่นี่นี่หัวมันหันน่ะไม่หนอ บ่แม่นหนอ
โอ้ยปลาดุกน้อย
หัวจะได้บอกหวย
ปลานี่เอาบ่เพียนเอาเพียนมองได้หูไว้มองห้าน
แล่นมาสิเบียดเอาอยู่บนมือ
ไปอยู่กันเด้อ เก็บเดียว
ผู้ใดว่าลายมองใดไปมองหันนะ
โอ้พี่น่ะพี่เดี๋ยวมาเบิ่งพี่ เอามันสุดโลก
ป้าน่ากลัว
กูเรา
อ้าวหุ้ย โกโก้ไม่โกโก้
พี่น่ะมาน้ำปล่อย
ไปอยู่ห่มได้สันเนาะไม่ได้อ่านอ่านนะ
ใส่บ่เห็น
ปล่อยที่ป้าน
มันหมุนไปอยู่ห่มได้สัน
เอาไปกิน
เมียน
อื้อหือ
ไปเก่งเลยระเบิดกูที่นี่
ไหม
หันละ
มันจะงงกลับไปอีก
มันอยู่น้ำนี่เด้อ
อันนั้นไม่ใช่เป็นถุงมือ
ป้าหันบอกว่าอย่าฝากอย่าฝากถ้าเป็นห้องว่าปั่นหมูมัวมาลำ
ลุดมือไปทางไหนแล้ว
เหยียบด้วย
โกมึงเบิ่งหัวมันพุ่นน่ะโก
โอ้ยไม่ยัง
อย่าปากอย่าปากอย่าเว้า เพิ่นบ่ให้เว้า
<laughs>
โอ้ยอีหลีอีหลี
ใช่
ไอ้อีหลี
เออ มันบ่ให้เว้าเขาเว้าแล้วมันมาหลาย
โอ้
น่ะโอ้ยมันยาก
เป็นปาก
เอาตีน
มันยังบาด เป็นบูดเป็นบูดอยู่
แต่มันสิออก โอ้ยปี
มันหมด
โอ้กูเอามาเบิ่งเนี่ย เอามากูให้กูเฮ็ดจะได้ เอามาเลยแม่
อยู่ที่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันขึ้นจ้ะกู
ปลาดุกครับปลาดุกครับปลาดุก
เกี่ยว
เกี่ยวหนากันละ
เต็มหน้ากูหนึ่งบาทนี่
กูเด็กปีนตัวค่ะ
มันโดดละปลาดุก
เอาแม่เอาแม่เอาสวิงให้แล้วแม่
ไหนเดี๋ยวนี้
เอาสวิงแม่ยายายาอย่าจับมันจะไปปักมือ
กูนี่มือกู
ปลาดุกกันเอาไว้เลย
แม่ก็ต้องกูบ่อยากเอาเด้อกูย่านกูหัก
หน้าตา
โตเมื่อกี้นี่แต่กูมานอนเงี้ยประเสริฐนี่ก็สิเก็บบายกู
ที่ไหนไหน
โอ้ย
หน้าตา
แม่นหยังหัน
หัวตา เขาหัวตาข่อย
เอา
ไปล่างวัด
เอาเอาเอา
ไปนั่งวัดเอา
เต็มตาข่อยเรื่อง
นี่จะไหน
อันนี้มันลงเขาหูก็นี่ปลาดุกยังทางเลยกู
ยามล่างน้ำไปล่างน้ำวัดหลวงพ่อสิว่ายามอันปิ้งแล้วใส่บาตรให้หลวงพ่อนี่เด้อ
ก็ยังว่าจะปากกัน
โอ้ย
ตัดไปแล้ว
จักแม่นหยังเว้ย
กันก็เกิดฮอดญาติกันก็คำกันญาติอยู่แล้วกันทางว่าอดเอา
โอ้ยกอบมึงอย่าเอามาทางนี้เด้
ปลาดุกบ่ทันได้เอาค่ะเนาะยังอยู่ทับตีนยายโกนี่แหละปลาดุกพี่เดนี่นี่ปลาดุกเอาไอ้
มันไหม
เอาแม่น้อยสวิงสวิง
ไอ้โกอีหยังอะปลาดุก
อย่าเนียดให้เด้ตัวหันอย่าเนียด ต้นหน้าหั่นน่ะ บ่อนนี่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 
เอาลงเลย
บัวบัวอยู่
ปลาดุกเอามือไปเด้อ
ซ้ายทางตะเวนตกเออ
กำถือตัวหนึ่งคนที่ลูกเอาตีนเคียเราได้ข่อย
โอ้โห
เอาของ
บ่ได้เนาะเนาะสงสัยมันจุ่มแล้ว
โอ้ยมาหาสิมา
โอ้เจ้าจะฟ้าเด้องามอยู่ได้กินอยู่เลยไหมป้า งามปลูกยาสูบ
อยู่ไส
อยู่นี่แหละมัน
เอาแม่สวิงล่างแน่น้อยล่างล่างกระปูแล้ว
มันสิอยู่ไสซั่น
ก็อยู่นี่แหละมันขอดไปเรื่อยๆ
เออมันกระจายเลยทุกกูซื้อไทยส่วน